กังวลเรื่องการซึมน้ำรั่วใส่ตัวบ้านนะครับ หรือจุดที่เรามองไม่เห็นแล้วก็เรื่องโครงสร้างของตัวบ้านครับ ตอนแรกก็ search ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็พบว่าแบรนด์ฮาชิโมโตะเนี่ยอยู่ในลำดับ 1-10 ที่เว็บไซต์เขาให้ความน่าเชื่อถือครับ แล้วอย่างหนึ่งก็คือแบรนด์ของฮาชิโมโตะเนี่ยเป็นแบรนด์มาจากญี่ปุ่น ซึ่งมีความน่าเชื่อถือ พอโทรไปสอบถามกับทางทีมงานของฮาชิโมโตะซึ่งก็ให้คำตอบที่ชัดเจนและง่ายต่อการตัดสินใจของผมครับ ครับก็ตอนมาถึงครั้งแรกพบกับทีมงานนะครับ ก็รู้สึกมั่นใจมากกว่าตอนที่คุยทางโทรศัพท์นะครับ เห็นทางทีมงานเตรียมอุปกรณ์มา แล้วก็มีการพูดคุยกันเบื้องต้น ก็รู้สึกมั่นใจมากครับ พอหลังจากคุยกับทางทีมงานเบื้องต้นแล้ว ก็รู้สึกมั่นใจมากที่ให้ทางฮาชิโมโตะช่วยมาตรวจบ้านของผมนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านหลังแรกของผมนะครับ ก็จะมีความกังวล แต่หลังจากได้คุยกับทางทีมงานฮาชิโมโตะรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้น เพราะว่าทางทีมงานให้ข้อมูลในเชิงลึก และในจุดที่เราอาจจะเห็นด้วยตาแต่ไม่เข้าใจเหมือนกับทางทีมงานนะครับ ในระหว่างที่ทางฮาชิโมโตะตรวจบ้าน ก็ได้มีการใช้โดรนตรวจหลังคาเพื่อดูการแตกรั่วหรือซึม เราไม่มีทางที่จะปีนขึ้นไปดูได้ ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าทางฮาชิโมโตะมีความเป็นมืออาชีพมากครับ สำหรับคนที่คิดกำลังจะมีบ้านหลังแรกหรือว่าหลังถัดไป แบรนด์ Hashimoto เป็นแบรนด์มาจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีความน่าเชื่อถือในการตรวจบ้านเป็นอย่างมาก เพราะว่าถ้าเราได้ตรวจบ้านก่อนการเข้าอยู่ จะทำให้เรา save ค่าใช้จ่าย ซึ่งจะเจอปัญหาหลังจากเข้าอยู่แล้ว เช่น ถ้าเกิดว่าฝ้ารั่วซึม หรือรั่วใส่เฟอร์นิเจอร์เรา ซึ่งเราทำไว้เป็นอย่างดี ก็จะทำให้เราต้องมาซ่อมแซม ซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเติมเป็นอย่างมาก สุดท้ายนี้ก็ฝากแบรนด์ Hashimoto สำหรับคนที่กำลังคิดจะมีบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ